เสียพอ สวัสดีครับ
น้ำกับแกงให้ด้วยน้ำเหลือ
วันนี้มาทอดแหกันนะครับ เอาครับลงไหมครับ
อีกว่าอี
บอกตื้น
นี่จะได้กับป่าตึงโดน
ได้หรือเปล่าครับ
เฮ้ยแต่เฮ้ย
ได้อยู่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นตัวไม่ใหญ่นะครับตัวเล็กนะครับ ได้เยอะแล้วนะครับขอดูปลาหน่อยสิครับ <laughs> มีแต่หัว
นึกว่าป่าใหญ่สโลนี่แห้งหาปอเลย
อันนี้จะถ่ายคลิปเนี้ยนะ ครับชมบรรยากาศเมืองพะเยาครับ ออกเมืองนะครับ
มาเลยปะ เมาแต่มาละ เต้ใส่ตื้นๆเหรอใส่ตื้น
นี่นะ
อุ้ยอุ้ยยุบครับยุบ
ได้แน่นอน
คีเปอร์ครับ ไปเลยครับเสื้อขาวครับ
ป่าน้อยรถป่าใหญ่
ร้อยครับ
ระวังระวัง รถฝรั่ง
ป่ามันขึ้นมา
ได้อยู่ครับ
ป่าน้อยลำไปสาว
เอาบ่ปิ้งได้หรอบ่เต้
เดี๋ยวนะหน้านิ่มกำเราไปเลย
ตึกเนี่ยตีรักกันนะ รักเกินโอ้โหจำไม่ถูก
เอลอยอยู่ไหนมาให้ยก
ลงทุนเที่ยวง่ายเลย เที่ยวง่ายครับ
อันนี้เขาก็จะมา ปักเบ็ดกันนะครับ
หาก็ไม่
ที่นี่คือสันธาตุจังหวัดพะเยานะครับ
หาไม่พอดีเนาะ
บ้านร่องไฮครับ
ไม่ตรงว่าต้อง
นี่คือก็ที่ตกเบ็ดนะครับ
ไม่เป็นตอง
ที่ตกเบ็ดตกปลาชะโดครับ
โอ้
ครับบรรยากาศน้ำแห้งครับ
โหหยาบเหรอ เขาเหรอ
ก็เหมือนทะเลนิดหน่อย
ที่เป็นฮั่น
แต่ก็ไม่คล้ายนะครับ
นี่ยังกินเหล้า
นี่ครับจังหวะนี้
น้ำเหรอ
ไม่กลมนะครับ <laughs> โอ้ดินเยอะครับ ขออภัยนะครับ
ดูหนังสินี่ ขึ้นมาสักตัว
บรรยากาศครับ น่าเล่นมากครับ
เออไม่ว่ากำไปตัวไหน เอาไปแฝงแต้เดี๋ยว เราไปเทียบได้แล้ว
โอเคครับขอจบคลิปเท่านี้กันนะครับ